ผมเจอกับคุณรอวันแพ้นะ โหชื่อแบบ ตรงอย่างแบด ชึบไข่เม็ดนะครับเป็นเม็ดซ้ายกรณีไข่เม็ด ลองไปต่อเลย นะครับ ว่ามันก็โอเคอยู่นะ รู้สึกว่าคู่ต่อสู้เราจะทำไง เพราะมาเขายังไม่เดินไงเป็นจุดอ่อนอยู่นะ กินคอมนะครับง่ายเลยนะครับเพราะผมโจมตีเร็วนะ ที่เราได้เกมนี้อย่างง่ายๆเพราะว่าเราบุกเร็วนะครับพอเราบุกเร็วเนี่ย บางทีเขาไม่ทันตั้งตัวไง นี่จับ โอเคถ้าผมไม่ทำอะไรก็จะแทงริมได้ ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลเล็กน้อยแต่ว่าผมขึ้นขุนเรือ เชื่อมเรือแล้วก็ซ้อนเรือกินโอเค ผมกินไม่ค่อยดีนะเดี๋ยวกินตัวนี้หลุด แต่ม้ากินได้นะความจริงแล้วอ่ะแต่ผมห่วงตัวนี้นะ ผมกินฟรีดีกว่าผมไม่จำเป็นต้องเสีย ผมจะกินฟรีให้หมดเลย ตัวสู้เราน่าจะแย่แล้วนะอีกสักพักคงจะต้องยอมแพ้ ยอดนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมนะทางเพจคุณหมอรู้กับเซนบอลทางเพจ Facebook แล้วก็ GM โรทาง YouTube อันนี้หนังสือของผมนะใครอยากสนับสนุนก็สั่งซื้อได้คอร์สก็มี แต่ว่าถ้าปิดคลิปแค่นี้มันจะเร็วไปไหม เราต้องเล่นสักเกมแล้วกัน เจอคุณ PU นะปูนะ คุณภู ปูเหรอปูอะไรนะเนี่ย เก็บมาซ้ายเม็ดซ้าย ปั้ง นะครับเกมบุกเร็วเนี่ย เวลาเราอยู่ในแรงเริ่มต้นเจอกับผู้เล่นใหม่ๆจะชนะเร็วต้องเล่นอย่างนี้นะครับ เป็นโอเพนนิ่งที่แบบว่าวัดเรารู้ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ก็โดนอ่ะอารมณ์นั้น นะคนติดละ สุดยอดนะ position เรายังสุดยอดอยู่ ถูกไว้ก่อน เห็นไหมผมไม่ต้องอ้าวฟรีแล้วเห็นไหมครับเพราะว่าเขา เจอเราแบบไม่สนใจโคนเขาอะ กินฟรีดื้อๆเลยนะแบบนิ่มๆเลยอะ น่าจะยอมแพ้นะต่อไปลุกจนนะเนี่ยถ้าเขาไม่ระวัง ถ้ามากินลุกขุนขึ้นนะ ผมเอานี่ดีกว่าเผื่อเขาเผลอกลับไปที่เดิมเขาต้องกลับไปตรงนี้นะ จะลุกจนเลยนะ เขาไม่เผลอนะครับ
You.
เพราะฉะนี้ตำแหน่งนี้มันเป็นรูนะเห็นไหมลงโคนลงได้นะครับ สบายๆเลย อะไรแบบนี้เราก็ชิวละ โคนตัว too much ไม่ไหวนะ มากเกิน เรือกดทวี เม็ดผูก มาขึ้น นี่ก็ได้ ดีหมด นี่น่าจะชิวแล้ว ก็ยกมาชิว เบียร์ขาด3 จุดเลย น่าจะต้องยอมเรานะ จบเกมนี้จบเลยแล้วนะ ก็จะเป็นการไต่แรงแบบเร็วๆนะครับเป็นเทคนิคนะใครชอบก็ไปทำตามได้นะแล้วก็ น่าเชื่อว่าจะ ขึ้นแรงได้อย่างรวดเร็วเพราะว่า
You.
นะมันเป็นเทคนิคที่ดี ลุกกินมาไอ อันนี้มันหนักมากนะ
You.
เรือต้องถอยคุณต้องถอยผูกนะ แล้วเรือก็ซ้อนทุกอ๋อ what hey what
You.
อันนี้มันไม่ไหวแล้วนะครับ กินนี่มั้ง ผมจะแคร์ดีไหมเนี่ย โอเคเขาไปนู่นเลยนะอะไรก็ไม่รู้นะ ผมไม่อยากจะสนใจอ่ะ ผมอยากจะหาทางลุกจนเร็วๆนะเพราะว่าจะต้องกลับโคนมาแล้วเรือไปลุกนะนั่นคือไอเดีย เรือกินคืนแล้วก็โคนปัก แต้มธรรมชาติ อ้าวอย่างนี้ก็ จบนะครับ
Yes จ้า
โอ้ เร็วมากเลยงั้นเราต้องเล่นอีกสักเกมนะ เร็วแบบเหลือเชื่อ เพราะเราอยู่ในช่วงไต่แรง
สวัสดีค่ะ เน่เองนะ
อีกสักเกมเกมสุดท้ายแล้ว เพลงทหารเรือ16คือไง คนนี้น่าจะเพิ่งเริ่มนะแต่ไม่รู้ว่าเก่งหรืออ่อนนะครับเพราะว่า เรตติ้งที่น้อยเกินเนี่ยบางทีแปลว่าเขาเล่นน้อยด้วยนะ ไม่ได้แปลว่าอ่อนนะโอเคเขาเล่นเรือมเหสวนนะ เฮ้ยไม่ใช่เรือเขาย่อเรือนะ อือหือ เดี๋ยวผมโมโหนะ จะดูถูกกันมากเกินไปแล้วนะครับคุณเพลงทหารเรือ16เฮ้ย นี่ GM โดนบูลลี่นะครับอย่างเงี้ยผม ถ้าทำงี้นะ ผมจะปูเบี้ยให้หน้าสั่นเลยผมบอกเลย โอเคผม เอาเซ อะไรเนี่ย โอเคผมจะปูเบี้ย8ตัวเลย ไม่น่าเชื่อนะฮะเราจะได้โอเค คุณเจอแน่นอนคือผมจะพยายามเหลือเวลาให้มากกว่าเขาด้วยนะเพราะว่าไม่งั้นผมรู้สึกผมถูกบูลลี่นะ โอเคผมไม่ให้เรือออกเลย ผมว่ามันสุดยอดจริงนะเกมนี้ ไป เขาขอเสมอซึ่งเทคนิคในการที่เราไม่แคร์เห็นไหมว่าเวลาของคู่ต่อสู้ของผมยังไหลอยู่นะครับคือเราก็ไม่ต้องไปกดก็ได้ครับเพราะว่าบางทีกดผิดกดถูกท่านอาจจะกดผิดแล้วมันทำให้ไปกดเสมอแล้วแย่นะครับ โอเคยกเลิกนะครับ เราชนะนะครับ
ช็อปก่อนจ่ายทีหลังด้วย S Pay Later จ่ายด้วย S Pay Later แบบ 0%
โอ้อะไรก็ไม่รู้นะครับ เจอกับทีมบาสนะครับมา ในสุดเราก็เจอมนุษย์ปกติแล้วนะครับ หลังจากที่เราเจอ มนุษย์เรือนะครับ โอเค ผมได้มาขโมย อันนี้คือกับดักต้นเกมนะ ผมกับคารวาสเคยทำเรื่องพวกนี้อยู่นะแบบ แยกไปทุกขั้นตอนเลยนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เอามาขายหรือจำหน่ายนะครับ แต่จริงๆมันเห็นไหมบางทีทำให้เราชนะง่ายนะ ก็มีข้อดีนะครับสำหรับต้นเกม โอเค ผมไม่อยากแลกตัวนะ เพราะว่า แต่จริงๆแลกตัวก็ไม่ได้แย่หรอก แต่ว่า คุณพ่อคุณเขาต้องแย่แต่ว่าโอเค แล้วผมไม่เข้าใจว่าทำไมม้าเขาเต้นแบบนั้นนะ แต่ว่า โอเค แต่ว่าผมไม่กลัว ผมให้เขาเต้นได้ทั้งวันเลย ถ้าอยู่ชอบ night dancing อย่างนั้นนะ โอเค I take your pawn นะครับ เพราะว่าเราต้องการดูว่าเขาจะเบี้ยกินหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเบี้ยกินก็จะเป็นแท่นนะครับ และนี่คือวิธีการเล่นกับ นะ คนที่เรตติ้งไม่สูง แล้วทำให้ชนะง่ายนะครับ ทำให้เป็นแท่นเป็นทาง เพราะว่ามันเดินยาก แล้วว่าเขาจะเดินพลาดแล้วเราจะชนะง่าย ประมาณนั้น จะเป็นแท่นเป็นทางหมดละ ปึ๊บ อีเวนต์โคนไหลก็ยังดูดีเลยนะ โอเค แต่มาจะมานี่ใช่ไหม ฉันก็ไม่ควรจะทำอย่างนั้นใช่ไหม คือผมว่าผมมีไอเดียอีกไอเดียที่น่าสนใจนะ เวลาพี่จะไล่ผมมีได้ แล้วนี่ผมจับเม็ดอยู่ โอเค ผมกันเม็ดอีกเห็นไหม ไม่มีใครอยากโดนลุกหรอก ยกเว้นเป็นคน ชอบความเจ็บปวดนะ ได้อีก free tempo why not นะครับ เขาให้เราเดินฟรีเราก็เอา ดูดีมาก แดงดีกว่าแบบชัดเจนมากๆนะครับ มัน ไม่มีอะไรชัดเจนเลยกว่านี้แล้วเอาจริง มากกว่านี้ก็ต้องโกงกันแล้วนะครับ โอเค แต่เขากำลังขู่ที่จะแทงใช่ไหม ผมควรทำไงดี ผมว่าผม อะไร ได้ไหม ไม่รู้เหมือนกัน ลูกกูดนะ ผมเปลี่ยนดีกว่า โอ้ม้าผมมันยืนผิดที่อ่ะ มันทำอะไรไม่ได้ about this one นี่เราม้าไปยืนนี่ โอเคเขาเดินเรือนะ เขาเดินเร็วอยู่นะ จับเบี้ยฟรี อันนี้ก็เป็นการสร้างปัญหานะเขากินไหมเอาเขาไม่กินด้วยนะ หลายคนดูดีชัดเจน แสดงว่าเราคิดถูกแล้วล่ะที่ต้องเอามาลงจะได้มีแผนนะ แต่ว่ามันสุดยอดมากนะหนังผมตอนนี้ โอ้
Yep.
ในสุดเขาก็เดินเร็วอย่างเดียวนะ พลาดจนได้ ยึดแท่นนะครับง่ายไหม เฮ้ยนี่ผมแทงดีกว่าช่างมันเถอะเดินผิดนะ
Yep.
โอเค This is horrible for black นะครับ เอ้ย for white นะครับ Something like that นะครับ ดูดีเห็นไหม
Yep.
เรียบร้อยนะ สองตัวทำอะไรไม่ได้
Yep.
โดนอีกนะครับ ถ้าเบี้ยกินโดนลุกทีหนึ่งก่อน
U. Yep. U.
เขาไม่ยอมแพ้นะ แต่ผมบอกเลยว่าเขาไม่รอดแน่นอน
Yep.
อย่างนี้จนนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะ ทาง YouTube นะ GMwarot นะครับ แล้วก็ทาง Facebook ก็มาคุยหมากรุกกับเซียนบอลนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ